เกเก้ชาแนล
มากินไส้หมูกันวันนี้ กับบรรยากาศบ้านนอก ตอนนี้ผมอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม บ่าวเหนือ สวีดัสสวัสดี
ถ้าหาไม่ได้กินได้ยังไอ้โน่ เดี๋ยว โอเคหน่อย
นี่วันนี้เรามี ไส้หมูนะครับ <coughs> กินกัน อร่อยอร่อยวันนี้
นะเจียวกินได้ยัง
นี่ เห็นไหม มาไม่อ้อมไม่ค้อมแล้วเราก็มีนี่ แตง ลูกเบลเลอร์เลยวันนี้ แตงลูกใหญ่ ไส้ นี่เลยนะ นี่วันนี้หาคนเข้ากล้องด้วยก็ไม่เข้าวันนี้ไม่มีใครเข้ากล้องด้วย บ่าวใต้ไม่มา
เอาแล้วได้ทีนี้จะเอาของจริงน่าจะก็แบบนุ่มในปากเลย
อ้อมไม่ค้อมเลยเพื่อน
เอาแล้วทีนี้
ใช้มือกันเลย
ทำไมพอประตูอีกอะ
นี่นะ แตงลูกใหญ่ๆ กรอบๆเข้าไหมเข้ากล้องไหม
นี่ครับ
น้องเลย
ไส้ยั่วๆเลยครับ นี่ครับจุ่มเข้าไปครับ พริกเน้นๆเลยครับพริกเน้นๆเลยครับ ตบด้วยแตงครับพี่
ต้องอย่างนี้เนี่ย
ได้เลยครับ
ต้องอย่างนี้
ของจริงครับ เอกใจเลย
นี่มันต้องอย่างนี้
ดูนะครับ จุ่มเข้าไปครับ
เนี่ย
โอ้
มาเดินเด้มาเดินเด้ นี่แหละ
ใหม่ครับ
ของแท้ นะ
มา
ยืนมาแล้วกัน
จวดทำงานครับ
เดี๋ยวอันนี้เราเป็นแขกรับเชิญหลานเอง เพราะว่าบ่าวใต้ไม่มาวันนี้บ่าวใต้เงินหาเงินไม่ทัน เราไม่ได้มา มา นี่เลยไส้ น้ำไม่ได้ตัดมันยังเหนียว มา แตงกรอบๆ
นี่นะครับเลือกที่ ติดมันๆหน่อยนะครับมันจะ ค่อนข้างที่จะหวานนะครับ
ถึง
ไปโทษเลย
มันจะดำอ่ะ
อืม
แต่มันอร่อย เพราะวันนี้เราใช้ไฟแรงไงไม่มีใครดู นี่นะ อ่ะ อย่าลืม ดูว่าพรุ่งนี้
ฝาก
หรือว่าคลิปต่อไปผมจะเอาอะไรมากิน ฝากติดตาม ผม กับช่องเกเก้ชาแนลด้วยนะครับ
ฝากกดถูกใจกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยครับ
อ่ะ โอเค
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ